ครับสวัสดีครับอันนี้ก็ จะนำพระเนื้อดิน เนื้อครูที่ผมใช้เรียนมาแต่แรกเลยครับ ก็คือหลวงพ่อเงินพระเจ้า 5 พระองค์ครับ ตรงนี้จะ ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่ามีความเก่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมก็มานั่งดูรายละเอียด ในเรื่องของรักนะฮะเรื่องของดิน เรื่องของคราบน้ำว่านที่ผิวนะครับคราบน้ำว่านมีที่ผิวด้วยนะครับแล้วก็มีเม็ดน้ำว่านอยู่ตาม สัน นะฮะสันที่กร่อนๆเนี่ยฮะ มีเม็ดน้ำว่านปรากฏขึ้น ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเป็น พวกกลุ่มมวลสารที่แตกต่างไปแต่มานั่งดูแล้ว มันเป็นพัฒนาการของเนื้อมากกว่า ก็เลยจับทางตัวนี้มาครับเลยได้ความว่า ในดินดิบนั้น จะต้องมีคราบปูนคราบน้ำมัน นะฮะแล้วก็คราบเม็ดน้ำว่านนะฮะปรากฏเนี่ยฮะ ลักษณะพวกนี้ทำให้เราจับหลักและเข้าใจได้ง่ายครับนะฮะแล้ว ถ้ามีรักก็จะต้องเป็นรักที่เก่ากร่อนยุ่ยนะครับนะฮะ มีลักษณะพัฒนาการ การสูญไปของมวลสารต่างๆเนี่ย ทำให้ดูง่ายครับโดยเฉพาะเม็ดมวลสารด้านหลังเนี่ยนะครับ ที่ผมจับดูว่าเอ๊ะดูแล้วว่าน่าจะเก่าจริงนะครับก็เลยจับทางนี้มาแล้วก็มาดู กลุ่มหลวงพ่อปานนะฮะหลวงพ่อปานก็มีลักษณะคล้ายกันนี้ครับมีลักษณะการเหี่ยว ของผิวการงอกของน้ำว่านการงอกของคราบปูนนะครับ เนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆนะ ก็เลยจับทางมาได้เรื่อยๆนะฮะ เห็นรักเห็นชาตินะฮะพวกนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับลักษณะความเหี่ยวของรักนะครับ และการงอกของน้ำปูนนะครับแล้วก็ชาติด้วยนะครับ นี่ก็ดูลักษณะตรงนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ดูทำให้เราเข้าใจทั้งความเก่าของรักความเก่าของชาติความเก่าของปูน และความเก่าของคราบน้ำว่านนะฮะคราบน้ำว่านมี2แบบนะครับเนี่ยผมซูมเข้าไปก็จะเห็นชัดเจนนะครับ มีคราบน้ำว่านอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีก้อนน้ำว่านอยู่ตาม ส่วนยอดที่กร่อนนะครับ เนี่ย จุดนี้จุดที่ทำให้มั่นใจว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นของเล่นนะครับไม่น่าจะเป็นของที่ทำแบบหลอกเล่นอะไร ทั้งชาติทั้งรักครับดูเก่าหมดเลยครับสภาพผิวก็ผ่านการ สัมผัสมาพอสมควรนะครับมีความกร่อนความยุ่ยและมีความเหี่ยวครับนี่ฮะบริเวณนี้ก็เหี่ยวนะครับ นี่ครับหลายจุดครับดูแล้ว ใช้ได้ครับ ก็เลยกลายเป็นเนื้อครู ดินดิบนะฮะ แล้วก็สามารถจะนำไปเปรียบเทียบกับ พวกพระเก่าๆยุคทวารวดี ยุคลพบุรีแล้วก็มาถึงยุค สุโขทัยอยุธยามาถึงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยนี่ก็มีลักษณะ ความเก่าอย่างนี้นะครับ คือเราจะต้องพยายามหาจุดอ้างอิงลึกที่สุดก็คือทวารวดีนะตื้นที่สุดก็อยู่ในกลุ่มพระเนื้อดินยุคใหม่อย่างเช่นกรณีของหลวงพ่อปานหรือว่าหลวงพ่อเงินพระเจ้า 5 พระองค์เนี่ยครับ เนี่ยครับพอเราจับทางนี้ได้แล้ว เราใหม่สุดเราก็มีเก่าสุดเราก็เห็น แล้วในที่สุดเราก็ตีความตรงกลางแล้วในที่สุดเราก็ใจตรงกลางแล้วก็ไปจับหลักได้ทั้งหมดเลยครับ นี่คือหลักการเรียนการดูเนื้อดินครับ ลองดูนะครับสงสัยอะไรโทรมาถามได้ครับ